ผมได้เรียบเรียงประวัติของหลวงพ่อกวย เพื่อไว้เป็นที่ระลึก ทบทวนความทรงจำในความสามารถต่างๆของหลวงพ่อ มีทั้งเรื่องแปลกๆและอัศจรรย์ หลวงพ่อจะดูตัวบุคคล ถ้าไม่ขอไม่ให้ไม่ถามไม่บอก บางเรื่องที่ผมรู้ก็จะให้ลูกศิษย์หลวงพ่อทุกๆท่านได้รู้ เป็นแบบอย่างที่ดี ในตามรอยหลวงพ่อกวยที่หลวงพ่อถือมากๆคือ ให้มีเมตตากตัญญู และให้อภัย จากใจผมกมล พลพิทักษ์กุล